สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ ก็ต่อกันเลยนะครับ จะดัดแปลงนะครับ จากล้อเรเดียลนะครับ จะใส่ยางในนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ตัดจุกลมออกก่อนนะครับ จุกลมตัวเนี้ย จุกลมตัวเนี้ยต้องตัดออกครับ ก็ ค้นพบแล้วว่านะครับ ใบเลื่อยนะครับ เข้าได้พอดีนะครับ เดี๋ยวตัดตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมเพื่อนมันจะมี มันจะมีขอบตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เราต้องพยายามเอาใบเลื่อยตัดให้อยู่ข้างล่างขอบนะครับ อันนี้คือขอบเห็นไหม ไอ้ตรงนี้จะเป็นขอบ เนี่ย ตรงขอบอยู่ตรงนี้เลย ดูใกล้ๆเห็นไหม เนี่ยมันจะมีขอบอยู่ เราต้องตัดข้างล่างขอบนะครับ เนี่ย ไอเอาใบเลื่อยสอยข้างล่างขอบให้มันขาดไปเลยนะครับ ผมก็จะสอยให้มันขาดไปเลย เห็นหรือเปล่า สอยให้มันขาดไปเลยนะครับ ค่อยๆสอยนะครับ มันก็จะค่อยๆขาดนะครับเพื่อนๆ ทำไปเรื่อย จะมี มันจะมีหัวสอนอยู่ข้างในเนี่ย มันจะมีตัวนี้เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ผมเอาครีมดึงหลุดได้เลยนะเนี่ย หาครีมก่อน เอาครีมบิดออกได้เลยนะครับเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นใส่ยางในนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็หาอะไรตอกออกนะครับ ก็จะใช้ หาอะไรครับตอกตอกตรงนี้ออกให้มันออกมานะครับ ก็ผมก็ลองจะใช้ปลายครีมนะครับกระแทกลงไปนะครับ เอาได้นะครับเพื่อนมันไม่แน่นนะครับ ยัดลงไปเลย หลุดมาแล้ว ง่ายๆนะครับ ง่ายๆมาแล้วเนี่ย มันไม่แน่นมากถ้ามันขาดไปแล้วก็เอาครีมปลายแหลมอย่างเงี้ยครับแย่มาได้เลยเนี่ย เอาครีมปลายแหลมไม่ค่อยแย่กระแทกมามันก็จะหลุดออกมานะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็จะใส่ยางในได้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องงัดยางเข้าเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ คนที่ทำยางก็น่าจะรู้แล้วว่าใส่ยางแบบไหนนะครับ ก็จานดิสดูลายด้วยนะครับ ดิสอยู่ฝั่งนี้ใส่ยางฝั่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่ยางไปได้สักนิดหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวก็ใส่ยางในกัน ก็ใส่ยางในไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม มีจุกอยู่เห็นไหม รู้สึกว่าจุกจะหลวมนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาแหวนรองนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ยางไปก่อนเดี๋ยวก็ค่อยงัดเข้างัดเข้าเหมือนยางทั่วไปแหละครับไม่ยากแล้วตัวนี้ ก็ใส่ยางในเข้าไปเลยนะครับ เปลี่ยนจากยางเรเดียลใส่ยางในนะครับก็คือ ลดต้นทุน ประหยัดนิดนึง ต้องไล่ดีๆนะครับเนี่ย ถ้าเราใส่ไม่ดีมันจะพับเนี่ย ก็ดอกยางก็เหลืออีกเยอะนะครับแต่มันรั่ว ก็ดีนะครับแบบนี้ยางหนาด้วย ใส่ยางในไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่ชอบดัดแปลงนะครับเนี่ย จุบลมก็จะอยู่ตรงนี้แต่มันจะรวมนะครับเนาะตรงนี้ต้องหาอะไรมาลองครับแหวนอะไรก็ได้ ก็งัดยางเข้าไปเลยนะครับเหมือนเรางัดยางเข้า กับล้อธรรมดาทั่วไป ตรงนี้ครับมันมันหลวมใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องหาอะไรรองนะครับแหวนอะไรก็ได้แล้วก็ขันอัดลงไป ผมก็จะใช้แหวนยางในครับตัวในอะเรา เสร็จยางในนะครับที่มันจะมี แหวนรองตัวนี้ของยางในเก่าที่เหลือครับ ตัดมาเลยครับ ตัดมาสวมไปเลยนะครับยางในอะ เวลายางในเก่าที่เราเปลี่ยนทิ้งนะครับเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่ก็ขันออกมาเลยนะครับเนี่ยที่มันติดกับจุ๊บลมข้างในอ่ะ ใส่ได้ มันจะเป็นแหวนรองนะครับ จะเป็นแหวนรองพอดีเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่งบน้อยนะครับยังไม่มี ตังเปลี่ยนยางนอกเรเดียลครับก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อนาคตก็ซื้อยางที่ไม่ใช่เรเดียลใส่เลยก็ได้ ถ้าหากว่ายางนอกตัวนี้มันล้นไปแล้วก็ซื้อยางที่ไม่ใช่เรเดียลใส่เลยก็ได้สำหรับ ใครที่อยากประหยัดงบนะครับ ก็ช่วย save เงินได้นะครับ แบบนี้นะ ขันให้แน่นเลย ก็เอาไปเติมลมกันเลยนะครับ ก็ดูยางให้ขึ้นขอบนะครับเห็นไหมเนี่ย ยางมันจะขึ้นขอบนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ขึ้นขอบดีนะครับเพื่อนๆ เช็คยางขึ้นขอบนะครับ ถ้าขึ้นขอบดีแล้วก็จบงานนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นการใส่ยางในแบบ ง่ายๆนะครับเนี่ย ก็ถือว่าไม่หมูเหมือนกันนะครับถ้า ต้องใช้กำลังหน่อยนะครับในสำหรับงานนี้ครับใครแรงน้อยนะครับแนะนำอย่าทำนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเด็กกันยางดีใส่คิ้วแตกนะครับก็จบไปแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้ ตัวรองนะครับเนี่ย ยางในเรามันจะมีแหวนรองตรงนี้ทุกอันเลยก็ขันออกมานะครับ ขันยางในเก่าอะมาลองแล้วก็ขันไปเลย แบบนี้ก็ใช้ยาวนะครับเนี่ยประหยัดงบ เพราะว่าสภาพดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอกาสหน้าก็งัดเปลี่ยนเป็นยางในได้เลยแล้วก็ ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ก็แนะนำให้เป็นยางที่เป็น ยางไม่ใช้ยางในนะครับ แบบเนี้ยเพราะว่าผมได้ทำการทำลายหัวนี้ทิ้งไปแล้วหัวจุ๊บเลยหัวทุบเลดอะ ทิ้งไปแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น ยางแบบธรรมดานะครับผมก็ ลูกค้าก็บอกว่าได้นะครับก็รับได้นะครับก็โอเคนะครับหลังจากเช็คยางขึ้นขอบอะไรก็ได้แล้วได้แล้วนะครับ ในขณะที่ ต่อไปนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนยางอีกนะครับ มันจะกดขอบง่ายแล้วนะครับเพราะว่าข้างในมันมียางในนะครับมันจะไม่แน่นนะครับเหมือนยางเรเดียลนะครับ เพราะว่าผมลอง ปล่อยลมแล้วแล้วก็เอามือบีบนะครับ มันจะบีบขอบง่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันมียางในอยู่ข้างในนะครับ ก็ถือว่าจบๆกันไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปอะไรดีๆก็ผมก็จะมานำเสนอนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำให้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ